เร็ว
ถ่ายคลิปอะไร
อะได้อะไรมากิน
เกาเหลาเกาเหลา
ร้านไหนเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเรือตาจอด โคตรอร่อยอ่ะจริง
มันอยู่ตรงไหนอ่ะก๋วยเตี๋ยวเรือตาจอดอ่ะ
ซอยลับแลหรือซอยมาเรียสามสิบเอ็ด อืมเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ต้องปรุงเลยนะ
เหรอ จริงเหรอ
กินปั๊บไม่ต้องปรุงเลยรสชาตินัวมีข้าวขาหมูมีหมูสะเต๊ะมีขนมจีน
มีส้มตำไหม
ส้มตำ ทุกอย่างตำซิ่งตำซั่วตำทุกอย่างตำตะเบ็ด
ครบ คือมากินครบเลย
ครบเลยครบครบครบมาเลยเนี่ย
แล้ว ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยขี่รถอะไร
เอเวอเรสต์คันแค่ล้านห้าล้านหกเองไม่ใช่หรอก่
นี แล้วแล้วหก
มัน
เนี่ยวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยห้าสองเนี่ยถูกไหม
ถูกแดก ซื้อสองเก้าไงซื้อทะเบียน
ไม่ ซื้ออ๋อซื้อ
ซื้อหน้าซื้อหน้าไม่ได้ซื้อหลังซื้อซื้อหน้าสองเก้าไม่ได้ซื้อ ไม่ซื้อหลัง มันดอกห้าสอง
อ่า
โอเคเนี่ยดีได้ได้ได้ชุดแต่งมาเนี่ยต้องแต่งแต่งสวย
เหรอ แต่งแต่งหมดไปเท่าไหร่เนี่ยแต่งหมดไปเท่าไหร่
โอ้แต่งมาก็ไม่เท่าไหร่หรอกมีมีน้องเขา สนับสนุนให้นะเนี่ย
น้องไหน
แต่งแรปแรปหลังคามีมี เสียโอเสียโอเขา
เสียว พูดได้ด้วยเหรอ
นำเสนอให้เนี่ย
เหรอ
เออเนี่ยนำเสนอให้
อันนี้ใช่ไหม โอจัดอะไรให้บ้างเอา
เสียโอจัดอ่า จัด อะไรนะบังลม
อ่า ถาด
อ่าทาแล้วก็ซุ้มซุ้มล้อคิ้ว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 
คิ้วคิ้วใช่ไหม คิ้วสี่อัน
อ่า แล้วก็ป้ายแมนยูอ๋อไปยูซื้อเอง พอแล้ว
แล้วโอจัดปะ
จัดด้วยอ่ะโอ้โหสุดยอดเลย
เฮ้ยเหรอ วันนี้ก็มีอีกนะเนี่ยเนี่ย
โอ้โหวันนี้จัดให้ด้วยเหรอ
<laughs> เนี่ยเนี่ย
โอ้โหนี่จัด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 เยอะด้วยโอ้โห
เนี่ย
โอเคโอเค
อ่ะสรุปแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือตาจอดเป็นไง
เอานะ อร่อยกินขี้แตก
กินกินกินแล้วขี้แตก
กินแล้วขี้แตก กินกินน้อยกินน้อยเบียร์ถ่ายกินมากเบียร์ระบาย
นะ
อืม
ถ้าถ้าแบบ คอดื่มเงี้ยมากินก๋วยเตี๋ยวเรือตาจอดร้านตาจอดเนี่ย
สุดยอดเผ็ดรสชาติเผ็ดแล้วก็มันมัน
ไม่ไม่คอดื่มเนี่ยคอดื่มเนี่ย
มันต้องมากินพอดื่มอ่ะมันต้องมากินอืม
เหรอ เหรอ
พอยัง
เลี้ยงเลี้ยงขวดหนึ่งไหม
ฮะ
เลี้ยงเลี้ยงลูกค้าขวดหนึ่งไหมลูกค้ามากินก๋วยเตี๋ยว
ได้เลี้ยงเลี้ยงได้เลี้ยงได้ได้ลูกค้าไหน
เออกินกินก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ พอแล้วไอ้เหี้ย ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายคลิปอะไรเนี่ย